สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมีน คนโสด ทุกทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ธาตุน้ำ ราศีมีน ในคลิปนี้พลังงานความรักเรามาดูกันว่า ความรักของคุณ กำลังจะจบลงแบบใด ขอพลังงานชาวราศีมีน ทุกๆท่านเลยนะคะ การรอคอยของคุณกำลังจะจบลงแบบใดในเรื่องราวของความรัก ชาวราศีมีนเรามาดูกัน ขอพลังงานชาวราศีมีนค่ะ ว้าว ใบแรกก็เป็นไฟแห่ง ชัยชนะความสำเร็จ ของความรักที่กำลังจะเกิดขึ้น ถึงช่วงเวลาของการได้ เฉลิมฉลองหรือว่าการครบรอบอะไรบางอย่างสำหรับบางท่านชาวราศีมีน เรียกได้ว่ากำลังสุกงอมในความรักความสัมพันธ์กำลังที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์ หรือกำลังขยับสถานะความสัมพันธ์ หรือใครบางคนจะทำให้คุณภาคภูมิใจในความสัมพันธ์ครั้งนี้ สิ่งที่คุณรอคอยคือความสำเร็จ ความสำเร็จที่คุณจะได้รับคุณชนะนะคะ บอกเลยเลยว่าคุณชนะความรักครั้งนี้ที่กำลังจะเกิดขึ้น Page of Swords คนโสดจะได้เจอใครที่เขามีความภาคภูมิใจเป็นพลังงานแห่งไฟและพลังงานแห่งลมนะคะ คนคนนี้มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง มีความอีโก้ มีเสน่ห์ friendly ดูดี มีเสน่ห์มากๆ เป็นคนที่มั่นใจตัวเอง เป็นนักรบ เป็นคนที่มีความ มีความเป็นผู้นำ เรียกได้ว่า ผ่านอะไรมาหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตของเขามากๆ คุณกำลังเจอใครบางคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเป็นความรักที่ภาคภูมิใจ ภาคภูมิใจทั้งระยะทาง การกระทำวันเวลาคำพูดทุกอย่างเลยทีเดียว เพราะคนนี้ เขาไม่ได้ทำอะไรเล่นๆ ยิ่งใหญ่ มีพลัง และก็ความอีโก้ของเขา ความมั่นใจของเขาเนี่ย ทำให้ชีวิตเขาประสบความสำเร็จ และ เหมือนกับว่า ใครบางคนต้องการติดต่อสื่อสารกับคุณ ใครบางคนต้องการส่งข้อความหาคุณ บางอย่างกำลังจะถูกเปิดเผยเกิดขึ้น Five of Wands ใครบางคนจะเข้ามา สู้ ในความรักครั้งนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าคุณกำลังได้เจอกับใครที่เขาไม่ยอมแพ้ในความรักครั้งนี้ ตั้งใจที่จะทำให้ความรักครั้งนี้ประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นนี่คือสัญญาณของการรอคอยที่ภาคภูมิใจมากๆของความรัก เขาจะทำให้คุณภาคภูมิใจในตัวตนของคุณ และ เขาจะทำให้คุณภาคภูมิใจในตัวตนของเขามากๆเลย คุณกำลังถูกเซอร์ไพรส์ความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ และเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณรู้สึกว่า มันน่าทึ่งที่จะได้พบเจอ แล้วก็ การรอคอยครั้งนี้มันเป็นการสุกงอมบางอย่างนะคะ ที่กำลังจะได้เจอ หรือที่กำลังจะขยับสถานะความสัมพันธ์ หรือที่กำลังที่จะได้เฉลิมฉลองแต่งงาน แต่เป็นการจบลงใน part นั้นของชีวิต และคุณมี part ต่อไปที่รอคุณอยู่แน่นอน ชาวราศีมีนธาตุน้ำ The Death เกิดขึ้น ว้าว Queen of Cups นี่คือ energy ของคุณ บางท่านราศีมีนคุณได้เจอใครบางคนแล้ว แต่อยู่ในช่วงห้วงเวลาของการพิสูจน์ความสัมพันธ์ พิสูจน์เรียนรู้กันอยู่ หรือ อะไรบางอย่างนะคะกำลังหวนกลับมา มันเป็นการจบเพื่อเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นด้วยสำหรับราศีมีนบางท่าน เพราะ มันเกิดในเรื่องของคามา มันเกิดในเรื่องของการที่ไม่ได้คุยกัน มันมี no contact อยู่ตรงนี้อยู่หนึ่งท่าน เพราะฉะนั้นบางอย่างกำลังพิสูจน์ให้คุณได้รู้ว่าความจริงของความรักคืออะไร ใครที่รู้สึกว่าโสดแล้วกำลังติดกับอะไรเก่าๆ ตัดจบไปเลย คุณได้เจอความรักครั้งใหม่ ชื่อใน intuition ของคุณนี่คือ Queen of Cups สัญญาณของ intuition ของ higher self ของคุณ คุณน่ารักมากๆ คุณกำลังได้เจอกับใครที่เขา ที่เขาเกิดมาเพื่อคุณ ปกป้องคุณ take care คุณ ดูแลคุณ เซอร์ไพรส์คุณ offer คุณ support คุณ มีคุณแต่เพียงคนเดียวเท่านั้น สวยงามมาก ชาวราศีมีน การรอคอยของคุณที่จะจบลง โอ้โห The Hangman คุณกำลังเจอใครที่เขารู้นะ เขารู้ว่าเขา เขาฉลาด เขาเก่ง แล้วก็ ใช้ มีท่าทีในการที่จะเข้าหาคุณ มีท่าทีในการที่จะที่จะคุยกับคุณ มีท่าทีในการรอคอย เขาเป็นคนที่ใช้ความคิดเยอะ เพราะด้วย Six of Wands เป็นคนที่ใช้ความคิดเยอะ ใช้ความสามารถ ใช้ใช้การเรียนรู้ ใช้ระยะเวลา ใช้การใช้ความอดทนสูงมาก คนคนนี้มีความอดทนสูง คนคนนี้ คุณจะได้ จะได้ความมั่นใจ จะได้ความเชื่อมั่นกับความสัมพันธ์ คุณจะเห็นภาพของความรัก เพราะเขาคนนี้ไม่ได้มาเล่นๆ แข็งแกร่งทั้งจิตใจ แข็งแกร่งทั้งร่างกาย แข็งแกร่งมาก หนักแน่นมาก intense มากเลย คุณกำลังได้เชื่อมโยงกับใครที่มีความเป็นผู้นำสูงและความเป็นธรรมชาติมากๆ และด้วย intuition ของคุณแล้ว คุณจะรู้สึกสัมผัสได้ว่าความรักครั้งนี้ทำให้คุณเปลี่ยน ได้เข้าใจมุมมองใหม่ๆ ได้ตื่นรู้กับอะไรใหม่ๆกับตัวเอง คุณกำลังเจอคนที่คุณค้นหา คุณกำลังเจอคนที่คุณรอคอย คุณอาจจะเจอเขาในระหว่างการทำกิจกรรมหรือว่าการเดินทางหรือว่าการได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในชีวิตของคุณ เรามาดูอีกค่ะ ใจเย็นๆ เพราะว่าความรักครั้งนี้ไม่ได้มาแค่แบบระยะเวลารวดเร็วแน่นอน เพราะว่าจาก Six of Wands แล้วคือการใช้เวลาในความสัมพันธ์แบบสุกงอมจริงๆ คือความรู้สึกมันคือความรู้สึกคือการพัฒนา ความรู้สึกคือมันต้องฟู ความรู้สึกมันต้องเติบโตเหมือนเราปลูกต้นไม้ ถ้าความรู้สึกนั้นจบลงนิ่งลงไม่ไปต่อเลยไปต่อไม่ได้ เกิด toxic เกิดประเด็น เพราะฉะนั้นมันมีเรื่องของการ มันมีเรื่องของการคุยหรือการแบบอะไรเดิมๆซ้ำๆเบื่อๆอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ความรู้สึก ที่ที่รู้สึกได้ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้สึกว่าเรากำลังคุยกับใครที่ คุยคุยไปคุยมาไม่มีอะไรจะคุย ไม่มีอะไรจะส่งข้อความก็หยุด หยุดค่ะ ให้เราได้ถอยกลับมาเพื่อที่จะเบรกตัวเอง เบรกตัวเองแล้วก็ดูว่าความรู้สึกเราเป็นยังไง และดูว่าเขาเขาจะทำอะไร และหลังจากนั้นถ้ามันมีความเติบโตของความสุขความคิดถึง ความคิดถึงที่มันมันเพิ่มพูน ความรู้สึกที่มันเติบโตผลิบาน เติบโตแบบสุกงอมจริงๆ มันจะขยับสถานะความสัมพันธ์ มันจะดึงมาหากัน มันจะมีการขับเคลื่อนเปลี่ยนแปลงความโรแมนติกที่เกิดขึ้น นี่คือสิ่งที่รู้สึกของชาวราศีมีน เพราะฉะนั้นจงเป็นตัวตนของคุณ เพราะว่าความน่ารักของคุณ คุณกำลังได้สมหวังในความรักความสัมพันธ์ เพราะเขาจะสู้เพื่อคุณ เขาจะเอาชนะหัวใจของคุณ แม้ว่า แม้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาไม่ยอมแพ้ เพราะว่าเขาจะยิงธนูลูกศรกามเทพแผลงศรมาให้กับคุณแน่นอนนะคะ บางอย่างที่รู้สึกได้กับบางสิ่งที่มัน มันพราว มันภูมิใจมากๆ กับสิ่งที่คุณจะได้เจอ ความรักชาวราศีมีน ว้าว The Emperor The Empress คือตอนนี้บอกเลยว่าคุณกำลังได้เจอความรักที่คุณและเขาเกิดมาคู่คู่กัน King of Pentacles เมื่อไพ่ให้เห็นก็จะเห็น <laughs> ก็จะเปิดนะคะ ตอนนี้ณวินาทีนี้บอกได้เลยค่ะว่าความรักของคุณเป็นความรักแบบผู้ใหญ่ ความรักที่เป็นไปอย่างช้าๆ และก็ใจเย็นๆ และความรักของคุณและเขาต่างคนต่างรู้หน้าที่ของกันและกัน ต่างคนต่างรู้ว่าจะต้องทำอะไร เรียกได้ว่าคุณก็มีเสน่ห์เขาก็มีเสน่ห์ แต่คนที่ใช่คือคนที่ใช่ จะใช้เวลาในความรักความสัมพันธ์ที่มีคุณค่ามากๆ คุณรู้ว่าคุณจะต้องทำอะไร เขารู้ว่าเขาจะต้องทำอะไร ต่างคนต่างปกป้องซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นคุณจะได้เจอความรักที่เขา อยากจะปกป้องคุณ อยากที่จะพาคุณไปอยู่ด้วย ถึงเขาจะมาช้าแต่เขาจะมา คนคนนี้อาจใช้เวลาความสัมพันธ์กับคุณแบบช้ามากๆอย่างที่บอก take time ช้า slowly slow life มากๆเลย แต่มั่นคงรักเดียวใจเดียว ดูแล support คุณได้ทั้งชีวิต พร้อมที่จะแต่งงานมีลูกกับคุณ พร้อมที่จะพาคุณไปอยู่ด้วย พร้อมที่จะ ที่จะปฏิบัติดูแลคุณ ยกย่องคุณให้เกียรติคุณ คุณจะได้มีลูกกับเขา และบอกได้เลยว่าลูกคนแรกอาจจะเป็นลูกผู้ชายก็ได้นะคะสำหรับบางท่านเลยสำหรับหลายๆท่าน หรือหลายท่านก็ได้ลูกแฝดหรือว่าได้ลูกสองคนหรือสามคนเลยนะคะสำหรับบางท่านคือได้สามคนเลยนะ แล้วก็เรียกได้ว่าสายสัญญาณอะไรบางสิ่งบางอย่าง บางท่านก็ได้ลูกผู้หญิงคนแรก เรียกได้ว่าก็เป็น คู่บุญบารมีกันจริงๆนะคะ ที่กำลังรู้สึกสัมผัสได้กับใครบางคนที่เข้ามาหาคุณ ตอนนี้ ดี วาย Masculine และ ดี วาย Feminine พลังงานของ Twin Flame หรือว่า Spiritual Connection กำลังบอกให้คุณได้รู้ว่าคุณค่าในตัวตนของคุณในทุกๆย่างก้าวของชีวิตคุณกำลังได้พบเจอคนที่เขา เป็นผู้นำเป็นผู้ตามที่ดี ได้คู่รักคู่แท้ที่ดีมากๆเลย นี่คือ ดี วาย กำลังจะสื่อสารบอกคุณให้รู้ว่าสิ่งที่คุณรอ perfect มากๆ อยู่ตรงหน้าคุณ คุณกำลังได้เจอ คนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่าย หรือว่าคนที่ประสบความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวยในชีวิต หรือเป็นคนที่อายุไล่เลี่ยกันกับคุณ แต่มีความรับผิดชอบ มีความเป็นผู้ใหญ่ สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยลำแข้งของตัวเขาเอง ถึงไม่ได้มั่งคั่งร่ำรวยก็ดูแล support คุณได้ทั้งชีวิต ตอนนี้พลังงาน ต่างคนต่างรู้สึกถึงกันและกันของความรัก ถึงคุณจะเจอแล้วหรือยังไม่เจอ มันเป็นพลังงานความรู้สึกของต่างคนต่างรู้สึกถึงกันและกัน และก็ต่างคนต่างเชื่อมโยงระหว่างความรู้สึกของกันและกันอย่างไม่น่าเชื่อ อย่างมหัศจรรย์ อย่างที่วันเวลาจะทำให้คุณได้รู้ว่าอะไรคือจริง อะไรคือไม่จริง ขอดูอีกค่ะ ชาวราศีมีน การรอคอยที่กำลังจะจบลงของคุณ ของความรัก ว้าว Six of Cups คุณจะได้กลับบ้านอันแสนอบอุ่นของคุณ คุณจะได้กลับบ้าน ชาวราศีมีน คุณกำลังเจอความรักที่อบอุ่น The Tower The Magician ขออภัยค่ะ The Sun เรื่องราวปาฏิหาริย์และไม่น่าเชื่อกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในความรักความสัมพันธ์ สิ่งที่คุณวาดฝันไว้ คุณกำลังเจอใครที่เขาทุ่มเท support คุณ มีรักเดียวให้กับคุณ มีคุณทั้งตัวและหัวใจ คุณไม่ต้อง control ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เลย จงเป็นตัวของตัวเอง เพราะว่าคุณและเขาต่างคนต่างรู้หน้าที่ของกันและกัน ใครบางคนกำลังจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอย่างมหัศจรรย์ ใครบางคนกำลังที่จะติดต่อมาหาคุณ พลังงานแห่งธาตุดิน ธาตุไฟ ธาตุลม ที่กำลังจะเกิดขึ้น คนในอดีตชาติกำลังจะกลับมาหาคุณ คุณกำลังได้รับการติดต่อจากใครบางคนที่เป็นต่างชาติหรือว่าคนไกลหรือเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์จาก จักรวาล เซอร์ไพรส์จาก ดี วาย กำลัง กำลังปรากฏความจริงบางอย่างที่เกิดขึ้นกับคุณ นั่นหมายถึง ห้วงเวลา บุคคล การติดต่อ ความรักครั้งนี้มหัศจรรย์มากๆ The Hermit เพราะคุณดึงดูดเขาเข้ามา จงเป็นตัวของตัวเอง ใจเย็นๆ keyword ของช่องนี้คือใจเย็นๆ ไม่รีบร้อน เพราะความรีบร้อน ความใจร้อนทำให้เสียใจ ทำให้ตัดสินใจผิด ทำให้รู้สึกว่าเอาแต่ใจ เอาแต่อารมณ์ของตัวเอง จงใจเย็นๆ มองหลักการและเหตุผล และความจริงจะปรากฏเกิดขึ้นกับคุณ กับคุณเมื่อ ดี วาย กำลังบอกคุณว่า เซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ของความรักที่ไม่เคยเกิดขึ้นในชีวิตของคุณเลยกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ The Sun สวยงามมาก perfect ที่สุด เรามาดูว่า Romance Angel กำลังจะบอกอะไรในความรักที่กำลังจะจบลง ความรักของคุณกำลังจะจบลงแบบใด ชาวราศีมีน Dreams มองเข้าไปในความฝันของคุณ คุณท้าทายความรักครั้งนี้ Romance คุณกำลังได้สัมผัสกับความโรแมนติก คุณรู้ไหมว่า The Sun คุณขอและคุณอธิษฐานไว้กับดวงดาว กับจักรวาล หรือว่ากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ Offer the near future that come as surprise อนาคตอันใกล้ คุณกำลังได้ surprise จากความรักที่กำลังจะเกิดขึ้น Romantic Surprise กำลังจะเข้ามาหาคุณ มองเข้าไปในความฝันของคุณ คุณกำลังเจอใครที่ทำให้คุณรู้สึก เหมือนคุณเคยสัมผัสกับสิ่งสิ่งนั้นมาแล้ว คุณเจอ คุณเคยสัมผัสความโรแมนติกกับเขาคนนี้แล้ว คุณเคยสัมผัสความรู้สึกพิเศษแบบนี้แล้ว กับเขาคนนี้ Boundaries Love flows to you ความรักกำลังที่จะมาท้าทายขอบเขตของคุณ คุณคุณดีเอ่อถ้าคุณเป็นคนที่ introvert ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ชอบเล่นออนไลน์ ถ้าคุณไม่ชอบออกเดินทาง ถ้าคุณไม่ชอบเปลี่ยนแปลงอะไรในตัวเอง เขาคนนี้มาท้าทายการเปลี่ยนแปลงของตัวคุณเอง เพราะฉะนั้นจงเป็นตัวของตัวเอง และค่อยๆเปิดรับเขาคนนี้เข้ามา การรอคอยของคุณกำลังจะจบลงแบบใด True Love ว้าว คุณกำลังได้พบเจอรักแท้ Deep Connection Going to Beyond Attraction รักแท้ครั้งนี้จะทำให้คุณรู้สึกสัมผัสอะไรที่ perfect มากๆ Abundance สวยงามมากๆเลยนะคะ คุณกำลังได้พบเจอเรื่องราวความฝันของคุณที่ที่คุณไม่คาดคิด มองเข้าไปในความฝันของคุณ มองเข้าไปในจิตวิญญาณของคุณ เพราะว่าคุณกำลังได้สัมผัสกับความรักแท้ที่กำลังจะเกิดขึ้น True Love Deep Connection ของใครบางคนกำลังสื่อสารกำลังบอกให้คุณได้ดูว่าการรอคอยของคุณที่กำลังจบลงนั้นกำลังได้พบเจอความรักแท้ที่กำลังเข้ามาหาคุณ สวยงามมาก นี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณชาวราศีมีนนะคะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า วันนี้ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ